จัดเจนที่มัน ต่างเราอ่าลุยโคลนเอานำต้นไม้เลยร้อยจริงจัดเจนมาก ต้นบ้านไทย
ไปเที่ยวนาราแล้ว
ไปไหนล่ะตอนนี้ล่ะ
เออพอไปบายแล้วจนว่าวันที่ห้าค่อยลงไปเดี๋ยว
โอ้
ไม่รู้อยู่ทุกกัดท่าไหมเหรอ
เดี๋ยวไปไหนเลย
เราคนมุดที่บ้านก็ไม่ใช่พวกนี่ว่าเขาไม่บายอยู่แค่ต้องเดือนเลยนะ
อืม อืม
เออปิดผมอยู่ ก็ผมมารู้แหละคืนนี่แหละว่าล้านมันลุดปากออกว่าพอข่าวโรงพยาบาลไม่หยุดนั่นหวะ
แกเป็นเบาหวานไหมอันนั้น
ช่วงเล็กๆนั้นหมดขั้นหมดขั้นไปไปครบนี่เลยนะ
อ่า
กัดบวมเลยตีน
ก็ได้แดงว่าเบาหวานตอนนี้นั่น
น่าวะ
เออเป็นเบาหวาน
ไปโรงพยาบาลไม่หยุด
อืม วันที่ที่มาเอาไป
วันที่ห้าตอนเช้าเลยไป
อืม ขอบใจมากตอนนี้
ไม่รู้ตับหรือกันเลยนะ
อืมเออต้อง
ไม่หรอกร้านก็ไม่ใช่บอกไอ้ พี่น้องที่บ้านนู่นพี่พี่น้องๆเขาไม่บอกกับผม
อืม อืม ตอนอยู่ไรมึงบางที่ก็ไม่บอก
ยังสิบเที่ยวเพิ่มเพิ่มมาสิบเที่ยวแล้วยินนี่
โอ้ ปล่อยอะไรตอนแล้วนะวิ่ง
วิ่งอยู่ช่องกันนะชันไปเอาหินขุดก็แหละ
โอ้เดี๋ยวก็แกมานี่แต่เดี๋ยว
ได้
โอเค ที่มันจัดเจนมาครับเดินลุยโคลนเอานำต้นไม้เลย ไม่ธรรมดา ก็ไอ้ปล่อยไว้ไว้ต้นบันไตเออ ไอ้แกไอ้ไว้ไว้ ต้นบันไตนี่คือ นี่กับยกได้ก็ไม่ไก่โกรธ นี่มาก ไม่เคยโกรธเลยไม่ว่าเราจะยกอะไรแกนะแกไม่เคยโกรธเลย ไม่ว่าเราจะเล่นแบบไหนแกก็ไม่เคยโกรธ ดีดีมากต้น คือผมว่านะถ้าว่า คนที่อยู่กับต้นบันไดไม่ได้ผมมา ต้นไปอยู่อื่นได้เลยผมมาบ้าแล้ว คือ เป็นเพื่อ ดีนี่ไม่ไม่เล่งมากไม่นั่นนี่คือว่าใจเราว่าเรือต้นได้พี่ ไม่แต่บนดอกเล็กตุ่มมาไม่ได้ คือเอาแต่ใจเพื่อนนั้น ดีมากยอมรับด้วยน้ำใจเลยดีทุกสิ่งกับต้นบันได ไม่ว่าเราอีเล่งอีนั่นอีนั่นเพื่อแกไม่เคยโกรธไม่เคยนั่นตน แต่ถ้าว่าผมไม่เคยเห็น ต้นบันไดปัดไกลที่เดียวฮะไม่เคยเล่งไกลนั่นที่ <laughs> ไม่ว่าแกไกลว่าแกเพื่อแกไม่สนใจ อ่าอยากกับคนแบบนี้ ดีมากกับเพื่อนดี